คุณใช้เวทมนต์คุณได้เป็นฮีโร่ ฉันใช้เวทมนต์ฉันได้เป็นตัวร้าย เพราะฉะนั้นนี่อาจจะเป็นการอิง Event House of M มาอยู่ใน Doctor Strange สอง In the Multiverse of Madness ก็ได้ด้วยเหมือนกัน หนังตะลุง Hot News Elizabeth Olsen นะฮะได้มีการต่อสัญญากับทาง Marvel Studio ไปอีก เจ็ด ปีเลยครับ Elizabeth Olsen นะฮะหรือที่เรารู้จักกันดีในบทของ Wanda Maximoff หรือก็คือตัวของ Scarlet Witch นี่แหละ ตอนนี้เนี่ยเป็นตัวละครที่มีทั้งเป็นตัวละครสมทบในแฟรนไชส์ของ Marvel Studio ใช่ไหมครับ มีซีรีส์แยกเดี่ยวออกมาของตัวเองแล้วในชื่อของ WandaVision ไอ้สองตอนแรกเนี่ยดูงงหน่อยๆ พอมา สาม สี่ ห้า หก มันไต่ระดับความพีคขึ้นมานะฮะ ผู้กำกับของ WandaVision เนี่ยตอนนี้ก็กำลังจะมีงานภาพยนตร์อย่าง Star Trek ด้วยเหมือนกัน ในตอนนี้ครับผมทาง Elizabeth Olsen มีข่าวลือว่า Elizabeth Olsen ได้ต่อสัญญากับทาง Marvel Studio ออกไปอีก เจ็ด ปีครับ มันทำให้เราสามารถอนุมานแล้วคิดได้นะฮะว่าเราเนี่ยอาจจะได้เห็นหนังเดี่ยวของ Scarlet Witch ในอนาคตก็เป็นได้ หรือว่าอาจจะได้เห็นในอีเวนต์ใหญ่ๆ อย่าง House of M อะไรประมาณนี้ก็ได้ เฮ้ย พูดถึง House of M ว่ะ พูดถึง House of M อันนี้มันนอกสคริปต์นะ เพิ่งนึกได้ เพิ่งนึกได้เหมือนกัน มันมี comic ชุดหนึ่งเป็นอีเวนต์หนึ่งชื่อว่า House of M ใช่ไหมครับ ที่ Scarlet Witch เนี่ยออกมาเปลี่ยนแปลงความทรงจำของของคนในโลกของ Marvel เนี่ยทุกคนเลย ใช่ไหมฮะ ในเรื่อง Doctor Strange in the Multiverse of Madness แน่นอนครับ เป็นการเปิดเผยมาแล้วว่าเราจะได้เห็น Doctor Strange และ Wanda Maximoff ใช่ไหมครับสองตัวละครที่ Doctor Strange เนี่ยเหมือนจะมาขอความช่วยเหลือ Wanda Maximoff แล้วมันมีฉากหนึ่งในตัวอย่างครับที่ Wanda เนี่ยในร่างของ Scarlet Witch เนี่ยกำลังใช้เวทมนต์อะไรสักอย่างอยู่ มันอาจจะเป็นเหตุการณ์ต้นกำเนิดของ House of M ก็ได้ มันอาจจะเป็นเหตุการณ์ต้นกำเนิดที่ทำให้ Wanda เนี่ยดูเป็นตัวร้าย เมื่อใช้เวทมนต์ทำอะไรสักอย่าง เพราะว่าในตัวอย่างของ Doctor Strange ภาค สอง ตอนนี้ที่มีออกมาคือ Wanda ได้มีการบอก Doctor Strange ว่าคุณใช้เวทมนต์คุณได้เป็นฮีโร่ ฉันใช้เวทมนต์ฉันได้เป็นตัวร้าย เพราะฉะนั้นนี่อาจจะเป็นการอิง Event House of M มาอยู่ใน Doctor Strange สอง In the Multiverse of Madness ก็ได้ด้วยเหมือนกัน ยิ่งรวมไปถึงเรื่องที่มีข่าวลือว่า Elizabeth Olsen เนี่ยได้มีการเซ็นสัญญาต่ออีก เจ็ด ปีกับทาง Marvel Studio แล้วเนี่ยครับว่าเธอจะได้เล่นบทของ Wanda Maximoff ต่อเนี่ยมันก็อาจจะเป็นไปได้ครับว่าต่อจาก Doctor Strange ภาคนี้อีเวนต์ต่อไปที่เราจะได้เห็น หรืออาจจะได้เห็นซีรีส์ที่เป็นภาคต่อของ WandaVision นั่นก็คือซีรีส์ที่อาจจะในชื่อชุดที่ชื่อว่า House of M ก็เป็นได้ด้วยเหมือนกัน นี่คือสิ่งที่ผมได้สันนิษฐานเอาไว้ ไม่ได้มีสคริปต์นะครับ บอกตรงๆว่าเพิ่งคิดได้สดๆเมื่อกี้ แต่มันเป็นสิ่งที่ผมคิดว่า มีความเป็นไปได้ว่ะ มีความเป็นไปได้สูงมากเลย เพราะว่ายังไม่ได้มีการเปิดเผยนะครับว่าตัวร้ายจริงๆคืออะไร อาจจะเป็น Doctor Strange Supreme Strange หรืออะไรก็ตามอันนี้ไม่รู้ แต่ความร้ายของวันด้าแล้วก็เวทมนต์ของวันด้าแม็กซิมอฟพลังของ Scarlet Witch อ่ะ มันยังไม่ถูกเปิดเผยออกมาเลยว่าเป็นอะไรนะฮะยังไงรอคอยดูกัน แต่ว่าแนะนำอย่างหนึ่งก่อนที่จะไปดู Doctor Strange in the Multiverse of Madness สิ่งที่คุณควรดูอย่างยิ่งเลยนั่นก็คือซีรีส์เรื่อง WandaVision นั่นเองนะฮะเห็นรูปนี้แล้ว อื้อหือ บักเอกันเลยทีเดียว ไม่รู้คนอื่นคิดยังไงนะ ไม่รู้คนอื่นเห็นด้วยหรือเปล่านะ แต่ผมคิดว่ามันมีความเป็นไปได้ว่ะ มันมีความเป็นไปได้อย่างมากเลยอ่ะ มันมีความเป็นไปได้สูงมากเลยอ่ะ เพราะเพิ่งคิดได้เมื่อกี้ แล้วก็ถ้าผมเอาสิ่งที่ผมคิดได้เมื่อกี้เนี่ยไปพูดมโนไปก่อน ภาคนี้ตัวร้าย ภาคนี้ในเรื่องนี้เนี่ยอาจจะเอา Event House of M มาใช้ก็เป็นได้ เพราะว่ามันมีคนคนหนึ่งที่มาร่วมที่ยืนยันแล้วครับ นั่นก็คือตัวของคุณแพทริก สจวตนั่นเองครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วย เพื่อไม่ให้พลาดข่าวสารวงการภาพยนตร์แบบนี้ได้ทุกวันที่ช่อง ILEXANDER Channel